ในสถานการณ์เช่นนี้ พรรคเพื่อไทย ได้ปรึกษาหารือกับพรรคก้าวไกล ขอถอนตัวจากการร่วมมือ และเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล พรรคร่วมใหม่
คุณผู้ชมคะหลังจากที่พรรคเพื่อไทยประกาศฉีก MOU พรรคก้าวไกลขอถอนตัวจากการจัดตั้งรัฐบาลและให้พรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านเพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้นล่ะค่ะคุณผู้ชมคะโซเชียลก็ร้อนระอุผุดแฮชแท็กเพื่อใครมันจบแล้วครับนายมาตราหนึ่งหนึ่งสองและเพื่อไทยการละครโดยผู้คนจากหลากหลายวงการนะคะทั้งการเมืองนักวิชาการบันเทิงกีฬาก็ต่างออกมาแสดงความเห็นผ่านโลกออนไลน์ค่ะสะท้อนให้เห็นถึงกระแสการเมืองที่ร้อนระอุอยู่ในขณะนี้ เริ่มจากนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาคณะก้าวหน้านะคะก็ได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ระบุว่าไม่มีอะไรที่พิธาชัยธวัฒน์และพรรคก้าวไกลต้องเสียใจต้องเสียหน้าต้องท้อแท้สิ้นหวังและไม่มีอะไรที่พิธาชัยธวัฒน์และพรรคก้าวไกลต้องคลางแคลงสงสัยว่าตนคิดผิด พวกเขาต่างหากที่ต้องเสียใจที่มองสถานการณ์ระยะสั้นพวกเขาต่างหากที่ต้องเสียหน้าตอบใครไม่ได้แม้กระทั่งตอบใจตนเองต้องแก้ปัญหาในสิ่งที่พูดไปแบบวัวพันหลัก ด้านนายจตุรพัฒน์บุญพัฒน์รักษาหรือไผ่ดาวดินแกนนำกลุ่มทะลุฟ้าก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าศัตรูเรายังเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเพื่อไทยเช่นเดียวกับนายอานนท์นำพาแกนนำกลุ่มราษฎรก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าน่าจะเป็นนายกคนแรกที่ถูกตราหน้าว่าทรยศประชาชนตั้งแต่วันแรกที่รับตำแหน่งใครจะเป็นหนังหน้าไฟครั้งนี้ ด้านลีซอธีรเทพวิโนไทยอดีตดาวยิงทีมชาติไทยค่ะก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กสั้นๆแต่เดือดสุดๆค่ะใจความว่ามันจบแล้วครับนายก่อนหน้านี้นะคะลีซอก็เคยโพสต์แสดงจุดยืนทางการเมืองว่าดีใจจริงๆที่จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงพร้อมด้วยเสื้อสีส้มขณะไปเลือกตั้งหลังทราบผลการเลือกตั้งว่าพรรคก้าวไกลชนะเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งขณะที่นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งและนักวิชาการอิสระก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าพรรคเพื่อใครโดยมองว่าการที่ก้าวไกลมอบสิทธิ์การจัดตั้งรัฐบาลให้เพื่อไทยเพราะหวังจะเห็นเพื่อไทยใช้ความสามารถขอเสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภาการมอบสิทธิ์ดังกล่าวไม่ได้ให้อำนาจเพื่อไทยปล่อยมือจากพรรคฝ่ายประชาธิปไตยซึ่งพรรคเพื่อไทยย่อมรู้ว่าพรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติคือพรรคการเมืองที่มีส่วนสนับสนุนการสืบทอดอำนาจของรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารการทิ้งก้าวไกลไปจับมือกับพรรคในขั้วอำนาจเดิมจึงเป็นการเปลือยตัวตนว่าเพื่อไทยมิใช่พรรคในฝ่ายประชาธิปไตย ด้านเพจที่ใช้ชื่อว่าศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยหน้าบางแห่งหนึ่ง ก็ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความถึงมุมมองเกี่ยวกับสิ่งที่พรรคก้าวไกลควรจะทำ มีใจความว่าแม้ MOU ของ แปด พรรคจะยุติลง แต่พรรคก้าวไกลก็ยังคงเป็นพรรคที่มีเสียงข้างมากอันดับหนึ่ง จึงมีความชอบธรรมในการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี การประชุมที่จะเกิดขึ้นพรรคก้าวไกลต้องลุกขึ้นประท้วงประธานรัฐสภาถึงการวินิจฉัยในครั้งก่อน และเมื่อการเสนอชื่อนายกไม่อาจนำเอาข้อบังคับมาใช้ สมาชิกของพรรคก้าวไกลก็ต้องเสนอชื่อนายพิธาอีกครั้ง และพรรคอื่นๆจะเสนอชื่อด้วยก็ตาม หากยังถูกปิดกั้นไม่ให้เสนอ ก้าวไกลก็ควรจะต้องมีมติไม่เห็นชอบกับรายชื่อที่พรรคเพื่อไทยเสนอมา และมองว่าท้ายที่สุดแล้ว พรรคก้าวไกลอาจแพ้ในการลงคะแนนในรอบที่จะเกิดขึ้น แต่เป็นแนวทางที่พรรคก้าวไกลควรจะทำ พร้อมลงชื่อรองศาสตราจารย์สมชายปรีชาศิลปกุล ซึ่งเป็นอาจารย์คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ส่วนเสกโลโซนะคะก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่าคุณรู้สึกอย่างไรเวลาถูกบอกเลิก พร้อมโพสต์เนื้อหาเพลงไม่ตายหรอกเธอ นอกจากนี้ค่ะเสกโลโซนะคะก็ยังได้แต่งเพลงรักขึ้นมาใหม่ ไปฟังเนื้อหาบางช่วงบางตอนกันค่ะ
เจ็บจนเจียนตาย ไม่อยากร้องให้ใครเห็น สิ่งที่เราเป็น ผ่านมาคืออะไร ไม่อยากร้องขอ จะไม่ง้อเธออีกต่อไป แม้จะเจ็บเจียนตายจะอยากก้าวไป ก้าวให้ไกลกว่าเดิม
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ